เฮ้ยมันดอกอันนี้ ไอ้ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรวะ เอาไงดีวะ เราเก็บไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมไปเอาคือว่าผมไปขุดทรายมาเอากระจกมาทำไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย กระจกแผ่นได้ปะมันจะได้ไม่เปลืองอ่ะ มาดูกันว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะเป็นการประสบความสำเร็จหรือเป็นหายนะแต่ผมคิดว่าเป็นอย่างหลังวะ โอ้มีบุฟเฟ่ต์เพียบเลยตรงนี้ โอ้มาเป็นบุฟเฟ่ต์เลย เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆกินเยอะๆ เยอะๆกินเยอะๆ กินเข้าไปกินเข้าไป ว่าพอแล้วดีกว่า ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันเริ่มมีตัวแปลกๆแล้วว่ะ เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ยเอามันพัง มันพังออกมา มันพังออกมาเห็นปะน่ะ มันกลายร่างแล้วมันระเบิดมันพังออกมากูว่านะชิบหายแล้วจุดเริ่มต้นของความชิบหายมาแล้ว พังหมดพังหมด มั่นใจในตัวเองไปเลย ดู ดูแลวจำครับน้องๆ อันนี้ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมผมเขียนไว้เลยว่าพาราไซผมขออนุญาตลบและก็ กูหมดทุกหมดสู่กับเซิร์ฟเมื่อกี้สักที